กิจกรรมโรงเรียน อืม นั่นน่ะ การถ่ายการถ่าย มีกีฬาสีว่าธรรมะบันเล่นกีฬากันว่าในมื้อนี้ ลูกเรียนลูกเรียน โอ้โห นึกว่าใคร อืม ลง ยูทูบ นิดหน่อย กินข้าวแล้ว เที่ยงไม่กิน
ฮะ
ตอนเช้านี้ไม่กินเนาะ
เช้าไม่กิน
อืม กีฬาสีกีฬาสีว่าไหนเป็นเทียมอันไหนสีแดงอันมันก็สีเขียว กีฬาสีโรงเรียนบ้านรักไทยนะ อืม